ในเย็นวันหนึ่งวันนั้นมีพระองค์หนึ่งกำลังทำวัดอยู่ และเขาเนี่ยก็ได้เฝ้าพระพุทธรูปที่หายากที่สุดแล้วในเย็นวันนั้นเองเขาก็มีธุระต้องไปทำพระองค์นี้จึงตัดสินใจออกจากวัดไป
สุด
และเมื่อตอนนั้นแหละเขาเนี่ยก็ได้ดับเทียนแล้วก็จะออกไปแล้ว เมื่อไม่มีใครอยู่วัดโจรสองคนก็มาถึงเจ้าโจรสองคนนี้ก็แอบมาขโมยพระเพื่อที่จะเอาไปขาย เฮ้ยนี่ไงพระ
เย้
ไปเร็วๆเย้เย้เย้ได้แล้วเร็วๆรีบออกไปจากวัดเดี๋ยวรวยแน่ๆวันนี้ พวกเขาทั้งสองคนนี้ก็แอบเอาพระไปขาย เอาละเราเนี่ยจะได้เงินราคาดีแน่นอนเอากลับบ้านและเมื่อทั้งสองมาถึงบ้านเขาก็ได้วางพระไว้ตรงนี้
และ
พวกเขาก็จะทำการโทรหาคนที่จะมาซื้อพระพระพุทธรูปองค์นี้คืนนี้เราต้องรวยแล้วนะต้องรีบโทรหาตะเคนแล้วนะตะเคนนี่รับพระนะว้อยพระนี่ราคาเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นบาทแล้วเนี่ย
เฮ้ย จัดไปสิเราจะรวยแล้ว
และวันนั้นพวกเขาก็ทิ้งพระไว้ในห้อง แล้วพวกเขาก็เดินออกจากห้องและขณะนั้นเองผีสาวตนหนึ่งก็ออกมาจากพระพุทธรูปเพราะเธอเองก็สิงอยู่ในพระนี่มานานแล้ว
เอ้ยเอ้ยน่าน่าน่ามาเอาพระฉันทำไม รู้ไหมฉันนี่เป็นผีไม่มัวนั่นเนี่ยเจออย่าพวนนะ
เจ้าผีตัวนี้ก็บ่นใหญ่เลยค่ะทุกคน เพราะว่านานมาแล้วเนี่ยไม่มีใครเคยมาแตะต้องพระพุทธรูปองค์นี้นานแล้ว จริง ๆ แล้วพระพุทธรูปองค์นี้ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เลยเพราะว่ามีผีตัวนี้เฝ้าอยู่ ในเช้าวันหนึ่งเจ้าโจรคนนี้ก็ออกมารดน้ำต้นไม้แล้วเมื่อเขารดอยู่ดีๆเอ๊ะทำไมพระมาอยู่ตรงนี้อ่ะก็เราเอาไว้ข้างบนแล้วไม่ใช่หรอ
นั้น และ จ้า เอ้ย
เขาตกใจมากที่เห็นพระอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง พระนี่ก็เปลี่ยนสีไปเอ้ยแต่เผอิญเห็นมือพระเนี่ยแบมือออกเขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยเอาไปเก็บไว้เลย ส่วนคนที่สองเจ้าโจรขี้เกียจคนนี้ก็แอบมานัดกับคนที่จะมารับซื้อพระ พอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็เดินไปเรื่อยๆ และก็ได้เจอตาเคนตาเคนเนี่ยก็มารอตามนัด และเมื่อเขาได้เจอตาเคนนั้นเขาก็ตกใจเขาเนี่ยได้พบว่าหัวตาเคนนั้นกลายเป็นพระพุทธเจ้าไปแล้วเฮ้ยนี่มันต้องบ้าไปแน่ๆเลยที่เขาเห็นแบบนี้
ขึ้น
เขาก็เลยอึ้งอยู่นานแล้วก็มองจนทำให้เขาหัวใจแทบวายตาเคนนี่ต้องเรียกสติเข้ามา
จน เอ้ยไอ้สอง
เอ็งเป็นอะไรเนี่ย ตกใจอะไรค่ะ
หัวฉันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ถึงหัวฉันจะไม่มีใครแคร์แต่อย่างน้อยก็มีรังแคจะเอ๋ยเล่นอะไรวะเนี่ย
เอ้ยฉันน่ะเห็นนึกว่าผีอ่ะคุณหัวตาน่ะเห็นนึกว่าเป็นพระพุทธรูปผมก็เลยตกใจใหญ่เลยเออแต่ว่าก็ตาฝาดจ้างมันเถอะพระน่ะผมได้มาแล้วนะครับคุณจะให้ราคาเท่าไหร่คุณก็ไปคิดที่บ้านเลยไปไปกลับบ้านโจรก็เลยนัดตะเคนนั้นกลับไปที่บ้านเพื่อที่จะไปคิดราคาพระเอาล่ะเดี๋ยวเราเอาพระให้ตะเคนนะตะเคนจะให้ราคาหนึ่งหมื่นบาทเออก็โอเคนะก็ได้นะแต่ฉันว่าฉันจะขอสักหมื่นห้าจะดีไหมเพราะเราเสี่ยงเหลือเกินช่วงนี้ฉันยิ่งเห็นอะไรแปลกๆอยู่
ก็ จะ ฉันอยู่ด้านหลังนี่
พวกเขาเนี่ยตกลงราคากันไม่ได้ก็เลยอยากได้ราคาเพิ่ม และหลังจากที่พวกเขาเดินออกจากตรงนี้ผีก็โผล่ออกมา เมื่อผีตัวนี้ได้ยินทั้งหมดที่เขาคุยกัน เธอก็รู้สึกโมโหมาก เธอจึงตัดสินใจแล้วว่าเธอเนี่ยจะตามหลอกหลอนพวกมันให้หมด
ไม่เดี๋ยวนอนก่อนนะ เดี๋ยวเจอฉันเนาะฉันจะลอกให้หมดเลย ฉันบอกเลยนะว่า ถ้าเขาไม่ปลอบเดี๋ยวฉันเป็นผีปอบเอง เอาอีกเอาอีกฮาโลวีนนี้เจอผีกันไหมครับ ผมนี่ก็เจอครับ ผีน้องกันเด้อโอ้ยเอาละเอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฉันจะหลอกมันไม่ไม่คืนนี้แหละ
ค่ำคืนนี้ผีจะออกหลอกทั้งสามคนนั้นพวกเขานัดเจอกันแล้วพวกเขาก็จะตกลงการจ่ายเงินกันพวกเขาจะพูดลงรอยกันนั้นเคนและโจรทั้งสองคนก็ทำการแลกของกันเอาละเอาละฉันให้ได้แค่หมื่นเดียวเท่านั้นแล้วรอบหน้าถ้ามีอีกนี่ฉันจะให้หมื่นห้าไว้พวกผมก็ต้องใช้เงินนะครับอีกนิดนึงเถอะนะครับนะครับนะครับ
ตะ เลย ไม่ได้ไม่ได้เอาไปเอาไปเอาไปเอาเอาให้มันจบเรื่องนะค่อยเอาอีกนะเถอะหน้า
เงินเนี่ยมันก็หายากเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีอีกฉันแน่นอนฉันรับแน่นอนเข้าใจไหมแต่อยู่ดีๆแล้วนั้นไฟก็ได้เปิดปิดเปิดปิดดับดับดุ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 บพวกเขานี่ก็ตกใจกันมากแล้วก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นและเมื่อตาเคนนั้นเดินกลับออกจากบ้าน
โอ๊ยกว่าจะเจรจาได้กลับดีกว่า
เขาไม่รู้ชะตาตัวเองว่าเขาจะเจออะไรข้างหน้าตาเคนนั้นก็เดินไปเรื่อยๆและเกิดพบว่า
เอ๊ะทำไมมันเย็นเร็วจังเลยเนี่ยไม่คิดมากดีกว่าไปดีกว่าเถอะ
อยู่ดีๆก็มีผีออกมาตาเคนนั้นตกใจทำอะไรไม่ถูกผีตัวนี้ก็เอาแต่หลอกหลอนตาเคน
เอ้ย
ตาเคนตกใจมากก็เลยรีบวิ่งออกไปจากบ้านทำตัวอะไรไม่ถูกเลยคราวนี้ก็รีบวิ่งกลับบ้านเกินไปจนทำให้มีรถบัสคันวิ่งมาอย่างรวดเร็วทำให้ตาเคนโดนชนเมื่อโจรทั้งสองมาเห็นเหตุการณ์เข้าพวกเขาตกใจมากศพก็ถูกเก็บออกไปพระพุทธรูปยังอยู่พวกเขานี่ก็ได้เก็บพระพุทธรูปไว้คิดว่าก็จะเอาไปขายต่อว่าพวกเราไปขายเถอะนะเราก็จะได้เงินเยอะอีกไงตาเคนมันก็คงตายแล้วแหละก็ช่างเขาเถอะป่ะเราคนติดต่ออีกคนเดี๋ยวรีบเอาไปขายกันเถอะโจรทั้งสองคนนั้นก็ตัดสินใจไปยังป่าแห่งหนึ่งซึ่งมีคนนัดซื้อที่นี่เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยอะทำไมเขามานัดซื้อที่นี่สองคนก็ไปเจอหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนนัดซื้อพระแล้วเธอนี่ก็ให้ราคาดีด้วยฉันน่าจะให้ราคาสองหมื่นเลยนะดานี่รวยแน่นอนแต่ฉันรวยกว่าจ้ะแล้วไหนละพระเอามาเลยจ้ะ
กระทั่ง และ เฮ้ย และ ฉัน ส่วน มี คน ทั้ง พระ เออ นี่พวกเราขออีกสองหมื่นห้าหน่อยสิ
แต่แล้วพวกเขาก็เกิดความโลภมากจนผีที่สิงอยู่ในรูปปั้นพระพุทธรูปก็อดทนไม่ไหวจึงออกมาจากพระพุทธรูปเธอนั้นก็ได้ปรากฏกายให้ทุกคนได้เห็น
เอ๊ะอะไรแวบๆนะนั่นสิอะไรแวบๆอ่ะ
นะ เอ๋อะไรแวบๆว่าทุกคนเห็นไหมฉันว่ามันแปลกๆแล้วรีบรีบรีบเอาเงินมาให้ฉันหน่อยแต่แล้วผีก็โผล่ออกมา
เฮ้ยอ่ะ จะไปไหน
ผีตอนนั้นก็ได้ด่าพวกเขาไป
เอาพระพุทธรูปคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นั่นมันของฉันจะพวกบ้า
จะเอาพระพุทธรูปของฉันไปไหน
ฉันสิงมาอยู่นี่ตั้งยี่สิบปี
พวกเองเป็นใคร
เอามาไม่งั้นจะจับหักคอ
เอ้ย
เอ้ ยทำไงดี
ทำไงดีทำไงดี
ผีตัวนี้ก็ไม่ยอมเนี่ยก็กำลังจะใช้กำลังก็จะจับพวกนี้หักคอแต่อยู่ดีๆก็มีพระโผล่ออกมา
เธอก็ แล้ว แต่ โยม
อาตมาขอบิณฑบาตเถอะนะพวกเขานี่เป็นคนยังต้องใช้ชีวิตส่วนโยมน่ะตายไปแล้วนะโยมน่ะควรปล่อยวางได้แล้วอาตมาเนี่ยจะจัดการพวกเขาเองส่วนผีตัวนี้ก็ไม่ยอมเธอจึงพูดออกไปว่า
เอง ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมมันเป็นรูปปั้นที่ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วฉันไม่ยอมให้หรอกถ้าท่านขัดขวางข้าข้าก็จะหักคอท่านเป็นแค่พระทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
นั่น ฉัน ท่าน ทำยังไงยังไงผีตัวนี้ก็ไม่ยอมพระท่านนี้จึงบอกกับโยมผีว่างั้นอาตมาเนี่ยจะเอาพระไปไว้ที่วัดเหมือนเดิมนะแล้วพวกนี้เนี่ยอาตมาจะอธิบายให้พวกเขาฟังเองแล้วเขาเนี่ยต้องชดใช้กรรมให้โยมก็จะได้ไปเกิดสักทีเมื่อผีหญิงสาวตัวนี้ได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจที่จะหายตัวไปเข้าใจแล้วก็รับรู้ส่วนพวกโจรทั้งสองแล้วก็คนซื้อนี้ได้ร้องไห้ออกมาเพราะว่าสงสารผีตนนี้อีกทั้งชีวิตก่อนตายของผีหญิงสาวมีชีวิตที่ลำบากพระท่านนี้จึงเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เธอจะตายนั้นเธอก็ได้มาขอทานแล้วก็มาขโมยพระทำให้วิญญาณเธอเนี่ยติดอยู่ในพระก่อนเธอได้ยินดังนั้นแล้วเธอก็รู้สึกเสียใจมากและเมื่อเช้าขึ้นรุ่งเช้าผีตอนนั้นก็จะบอกลาพระพุทธเจ้า
โยม เธอ รู้ ก็ได้ มี เออฉันนี่ทำบาปไว้เยอะเลยฉันเพิ่งรู้ฉันขอไปเกิดก่อนนะ
รู้
หลวงพี่นี่เอาพระกลับไปเถอะนะ ฉันจะไม่หลอกใครแล้วฉันจะไปเกิดแล้ว
ในที่สุดเธอก็เข้าใจและหลวงพี่นี่ก็พูดขึ้นว่า เอาล่ะอาตมาเนี่ยจะจัดการให้เจ้าโจรทั้งสองคนนั้นไปบวชให้โยมแล้วกันนะ
ดีเลยหลวงตา
โจรพวกนั้นนะเขาก็จะได้กลับตัวกลับใจ และก็จะให้บวชให้โยมนั่นแหละ
ใจ
โยมไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวอาตมาไปพูดให้ หลวงพี่ท่านนี้ก็เลยไปพูดคุยกับโจร เจ้าโจรทั้งสองคนนี้ก็ตกลงที่จะบวชให้กับผีสาวตนนั้น เพราะพวกเขาเองก็รู้สึกผิดมาก
ครับ เดี๋ยวพวกผมนี่จะบวชให้ครับ เนอะเฮ้ยสงสารมาก
ในที่สุดโจรก็กลับใจ พระพุทธรูปนี่ก็ได้กลับมาที่เดิมทั้งสองคนโจรนี้ก็ได้บวชแล้วก็ทำสมาธิสร้างบุญกุศลให้กับผีตนนั้น
ทั้ง
และพวกเขานี่ก็สำนึกผิดไม่กลับไปเป็นโจรอีกแล้ว
และ
และแล้วผีตนนั้นก็ได้ไปเกิด แต่ว่าก่อนจบเรื่องนี้นั้น เกิดอะไรขึ้นกับพระพุทธเจ้ากันแน่ ตอนนี้พระพุทธเจ้านั้น ก็กลับมาขยับอีกครั้ง ใครกันนะที่อยู่ในนั้นอีกแล้วเฮ้ย
ฉันให้หนึ่งหมื่นบาทเออเออเออ